อ๋อบ้านมันมีสองหอ
ยิงเหรอ
ยังเป็นหอแบบ
จะเป็นหอ
ใครยิงวะ
มัน
ดูด้วย
มันอยู่บนหอเปล่าเมื่อกี้เหมือนแสงกระสุนตกบนหอนะ
เอายังพี่ไปลุย
เฮ้ยพี่มันเปิดประตูน่ะผมกลัวมันจะเปิดออกมายิง
ไปดิ แป๊บนึง
สั่งอะไรกัน
เต้เราต้องเติมน้ำมันก่อนว่ะ
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้ยยิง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 
โอ้ยไม่เห็นไม่ทันว่ะ
บอกอยู่ว่ามันจะเปิดประตู ผมล่อให้ เรียบร้อยแตก
น้ำมันในถังมีพี่เนี่ย
ตั้มมันวิ่งไปทางที่แล้ว
ตาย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 ทีทูตาย
ประตูเปิดอยู่ไหมประตูเปิดอยู่ไหม
ตาย
ไปรีมูฟล็อกให้หน่อยรีมูฟล็อกให้หน่อย
ปืนปิดแล้วประตูปิดประตูปิดเอาปืนมาแบบ
เฮ้ยมาไอ้ปอมาเลยมาเลย
มาแล้วพี่วิ่งมาแล้ว
ให้ผมไปดักใต้หน้าไหม
ได้
ดีพี่ดีดีดักเลย เพราะว่าอยู่ตรงนี้น่าจะจุดอับสายตาอยู่ถ้าเป็นหอคอย
หอขึ้นหอ โอเคลง
บ้านมันอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยยุบ อ๋อนี่ข้ามสะพานไปถึงเลย
โอเค ตรงไปเลย
ตายเว้ยตายพี่ Habeeboo ตาย
อ๋อเป็น Habeeboo เหรอเจ้าชายเหรอได้กี่ fame point ได้กี่ fame point
ตอนรอบแรกผมได้23รอบนี้ผมได้15จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เมื่อกี้ผมได้เสียงมันเปิดไมค์ป่ะ
กดเกิดก็เหลือ100 เดียวแล้วพี่
ใจสิ่งนี้
ถูกใจเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยโดนที
พี่เปิดประตูพี่
ให้ปาระเบิด
พี่เอง ใช้ระเบิดมันนี่แหละ
ปืนหายไปกระบอกหมดแทน
เป็นไรพี่
แทนได้ไปเอา AK ไปปะ
ตอนนี้อยู่ไหนกันแล้วเนี่ยพี่
พี่อยู่หน้าบ้านแล้ว พี่ถึงกำแพงแล้ว
รอมันเปิดประตูดีกว่าพี่ ผมจะ
ผมมาอยู่ตรงหอนะ
ผมหาศพผมก่อน
พี่เดี๋ยวผมหันศพนะ
แป๊บ โอเค ได้
ผมวิ่งไปสมทบพี่
ศพผมอยู่ไหนวะ
เอาเลยเอาเลยล็อก
ถอดมาแล้วถอดแล้ว
เดี๋ยวผมหาศพผมไม่เจอ
มีคนอยู่ข้างนอกปะ
มีใครยิงยิงใครยิงใครยิง
ผมถอดล็อกหมดแล้วผมถอดล็อก
โอเค
cover อยู่ cover อยู่
cover อยู่
กำลังไปพี่กำลังไป
มาเลยมาเลยมาเลย
แล้วคอนเหนื่อยแป๊บนึงพี่
หมอมีผ้าไหมหมอ
มี
เพิ่งมากูจะตายแป๊บ
ศพอยู่ไหนวะ
ผมมีฝั่งเดียวใช่ป่ะพี่
เปิดได้ไปเปิดรีบไปเปิดด่วน เคเปิดไว้นะห้ามให้มันปิดนะเปิด
เดี๋ยว
อันนึงเอ้าไม่มีใครไปล็อกเลยเหรอ
ตายสล็อตตายโอเค
หาปืนมาแล้วตามไป
ตายสล็อตตาย
คนหนึ่งมายืนคอยกดประตูหน่อยเร็ว
กดอยู่
พี่ cover อยู่เอาเลยเฮ้ยระวังข้างหลังด้วยนะ
สีน้ำเงินใครใส่กางเกงสีน้ำเงิน
มี
ใครใส่กางเกงสีน้ำเงิน
เออผมโดนหลัง
มันที่หอ
ที่หอผมยิงแล้วที่หอผมยิงแล้ว
หลบเดี๋ยวปาระเบิดหลบ
ผมเจอศพ
หลบนะ
เข้าไปเคลียร์ได้ไหมมีใครเข้าไปเคลียร์
เฮ้ยแม่งปิดระเบิดหลบวิ่ง
พี่เน้นตัวผมมีล็อกอ่ะฝาก
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งเปิดเหนื่อย
เฮ้ย
ใครยิงวะ
ปั๊มในตัวกูมีล็อกอยู่นะ search เอาล็อกวิ่งออกนี้ก่อน
เมื่อกี้
ล็อกทองสามอัน
โดน
AK พี่อยู่กับผมอะ
ใช่ปะ
ใช่
ทำอยู่ไหนนี่
ผมเข้าได้ไหมผมเข้าได้ไหมในบ้าน
กูศพอยู่ เดี๋ยวผมจะล็อกตัวบนบ้านให้
ผมเข้าไปป้องกันในบ้านได้ไหมแต่ว่าคุมในบ้าน
เฮ้ย G2
โอเคยิงตาย
เนี่ยผมเจ็บโอ้โหมีใครยิงผมวะเนี่ย พี่โอ้ซีซี
โทษเมื่อกี้ตัดหน้า
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวครับหมดแล้ว ฝากดูเนื้อหน้าบ้านมันด้วยน่าจะสุกแล้ว
ตรงนี้มีหมีอยู่ตัวนึง
โอ้ยไอปิ้น Habeeboo ไปเล่นอีเวนต์เว้ย
อ้าว
เอา fame point ไงเอา fame point
ผมไปเล่นด้วยดีกว่า
เออเข้าไปเจอมาเลย
เต็มแล้ว
หมอขอระเบิดหน่อยโล
เต็มอะไรไม่เต็ม
กำลังวิ่งไปเตอร์
หมอครับอยู่ไหน
นี่
<laughs>
โอ้โดนระเบิดโดนระเบิดมันปาระเบิดมันปาระเบิด ปั๊บหมอพันแผลพันแผล
cover ว่ะตอนสะดอกโดนแน่เลยทีม
เฮ้ยไอ G2 โดนระเบิดตัวเอง
เฮ้ยผมว่ามันวาง เฮ้ยพี่รู้แล้วผมว่ามันวางระเบิดไว้หน้าประตูแล้วยิง
อ๋อ
แล้ว damage มันกระจายออกมาพี่
มันป้าเหรอเมื่อกี้หรือเตอร์
ผมปาผมปาผมปา